สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราจะมาทดลองการอุ้มน้ำของดิน โดยอุปกรณ์นะครับก็จะมีน้ำเปล่า 400 มิลลิลิตร
แล้วก็มีดินนะคะสามชนิดนะคะ ได้แก่ ดินทราย ดินร่วน แล้วก็ดินเหนียวนะคะ แล้วก็นำดินทั้งสามชนิดนะคะ ไปตำให้ละเอียดค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขวดน้ำค่ะ ขนาด 1.5 ลิตรนะคะจำนวน 3 ขวดค่ะ แล้วก็มีผ้าขาวค่ะ แล้วก็เป็นยางวงค่ะ ใช้รัดปากขวดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพวกเรานะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการทดลองค่ะ ไปกันเลย ค่ะ จากการทดลองนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าปริมาณน้ำในแต่ละขวดนะคะ ไม่เท่ากัน ซึ่งในขวดที่มีปริมาณน้ำมากที่สุดนะคะ ก็คือดินทรายค่ะ และรองลงมานะคะ ก็จะเป็นดินร่วนค่ะ นี่นะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ ที่มีปริมาณน้ำน้อยที่สุดเลยค่ะ ก็จะเป็นดินเหนียวค่ะ ซึ่งจากการสังเกตนี้นะคะ สรุปผลการทดลองได้ว่าดินเหนียวนะคะ มีประสิทธิภาพในการอุ้มน้ำนะคะ ได้ดีที่สุดค่ะ และรองลงมานะคะ ก็คือดินร่วนค่ะ ที่มีประสิทธิภาพในการอุ้มน้ำนะคะ ได้รองลงมาจากดินเหนียว และสุดท้ายนะคะ ก็คือดินทรายนะคะ ที่มีประสิทธิภาพในการอุ้มน้ำนะคะ ได้น้อยที่สุดค่ะ เนื่องจากสังเกตนี้นะคะ เนื่องจากในขวดนะคะ มีปริมาณน้ำนะคะ มากกว่าขวดอื่น ๆ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ การทดลองของเราจบเพียงเท่านี้
ลาไปก่อน บ๊ายบา
าย